สวัสดีค่ะ Money Money อี พี ที่สองนะคะ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงมนุษย์เงินเดือนที่เราอยากจะเริ่มรวยเราจะทำยังไง คราวนี้ก่อนจะเริ่มรวยสำหรับ อี พี นี้เราจะลงรายละเอียดกันค่ะ ก่อนเริ่มรวยนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องตระหนักกันก่อนเลยคือเราต้องปรับวิธีคิดเราก่อนค่ะ รวยหรือไม่รวยเนี่ยมันต้องเริ่มจากวิธีคิดนะคะ เพราะว่าเรื่องถ้าเราจะซับๆกันก็คือ ถ้าเกิดว่าเราอยากรวยเนี่ยเราก็ต้องย้อนมาดูที่ตัวเราก่อน สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือการวางเป้าหมาย ว่าเราต้องการจะร่ำรวยจริงๆนะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาส่วนใหญ่อะค่ะ คนเนี่ยมักจะถูกปลูกฝังเรื่องความร่ำรวยแบบผิดๆกันมา คือคนมักจะเชื่อว่าเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องหายาก เราเป็นเรื่องที่สั่งสอนกันมาจนแบบว่ามันเป็นชุดความความคิดที่ถูกส่งต่ออะค่ะ ว่าแบบเงินเนี่ยมันหายากนะ การทำงานเพื่อจะหาเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องลำบาก สิ่งเหล่านี้ที่ถูกปลูกฝังมามากๆเนี่ยค่ะ มันเลยกลายเป็นว่า ทำให้คนเนี่ยคิดว่าเราจะสามารถกลายเป็นคนรวยเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องไกลตัว เรื่องแรกที่เราต้องปรับก็คือปรับความเชื่อนี้ให้ได้ก่อน แล้วที่สำคัญอีกเรื่องนึงเนี่ยมันจะมีชุดความคิดแบบนึงที่ถูกส่งต่อกันบ่อยๆ ก็คือว่าเราจะชอบถูกปลูกฝังผ่านสื่อหลายๆอย่างอะค่ะ ว่าความร่ำรวยเนี่ยคนรวยเป็นคนงก คนรวยเป็นคนแบบ เอ่อ มีความซับซ้อน เป็นคนเห็นแก่ตัว เป็นคนงก เวลาเรามีความเชื่ออะไรแบบนี้ที่ฝังอยู่อะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นคนแบบนั้น เราไม่อยากเป็นคนไม่ดี เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราห่างไกลจากการอยากที่จะไปสู่ความร่ำรวยอย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้ สิ่งที่มันเป็นความสำคัญในเรื่องของการปรับวิธีคิดเนี่ยค่ะ เราต้องทำความเข้าใจกันอย่างนึงก่อนว่า ทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ถูกเลี้ยงดูขึ้นมาเนี่ย มันมี มันมีได้รับการปลูกฝังแผนผังทางการเงินส่วนตัวของแต่ละคนที่แตกต่างกันมา จากพื้นเพที่ถูกเลี้ยงดู ซึ่งแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมที่เติบโตมาหล่อหลอมให้เรามีความเชื่อ แล้วก็มีความเข้าใจ แล้วมีความคาดหวังกับเรื่องเงินที่แตกต่างกัน ถ้าเราเติบโตมาในครอบครัวที่ยากลำบาก เราก็จะเชื่อว่าเงินมันหายาก เราจะรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่จะหาเงินมาได้ แต่ในขณะที่คนกลุ่มนึงที่เติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แล้วครอบครัวที่เขาแบบว่ามีโอกาสและมองเห็นโอกาสในการหาเงิน เขาจะรู้สึกว่าเงินมันเป็นเรื่องสนุก เงินมันเป็นเรื่องท้าทาย เงินมันเป็นเรื่องที่แบบว่าสามารถจะเป็นเจ้าของได้ไม่ยาก อันนี้คือความแตกต่างกันตั้งแต่เริ่มต้นของการถูกปลูกฝังละ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันถูกปลูกฝังมาโดยที่เราเนี่ยไม่ ไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้คือวิธีคิดเรา เราต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเพื่อลบล้างสิ่งที่ปลูกฝังมาตั้งแต่ต้น สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญสิ่งแรก คราวนี้การปลูกฝังเนี่ยนอกจากครอบครัวแล้วนะคะ เอ่อ สื่อแล้วก็ ศาสนาหรือหลายๆเรื่องรอบตัวเนี่ยมันล้วนหล่อหลอมเราจะมองเห็นเลยว่าสังคมชนบทสังคมในเมืองจะมีความเชื่อเรื่องเงินที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยในเมื่อเราอยากจะรวยเราต้องปรับวิธีคิดเพื่อที่จะจะล้มล้างความเชื่อที่มันผิดๆไปก่อน สิ่งที่สำคัญอย่างนึงที่เราต้องเข้าใจนะคะสมการความสำเร็จของชีวิตผลลัพธ์ความสำเร็จของชีวิต ที่นำนำไปสู่เงินความมั่งคั่งสุขภาพแล้วก็ความเจ็บป่วยผลลัพธ์ของมันเนี่ยสิ่งที่ดีๆเนี่ยมันเริ่มขึ้นขึ้นมาจากการที่เราจะต้องสร้างความเชื่อที่จะใฝ่หาเอาเงินเนี่ยมาช่วยนะคะเพราะว่าการมีเงินมันก็ทำให้เราเนี่ยสร้างความมั่งคั่งแล้วก็มีสุขภาพแล้วก็สามารถที่จะดูแลเราตัวเองเมื่อเมื่อยามเจ็บป่วยได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการการที่ มนุษย์เราเนี่ยนะคะสามารถจะจัดการเรื่องเงินได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ความร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ สิ่งที่ง่ายที่สุดในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเราคือเลียนแบบความคิดในการจะแบบว่าใช้ชีวิตของคนรวยเขา สำหรับ อี พี นี้เราก็ต้องลองมาดูว่าคนรวยอะค่ะเขามีวิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยแบบไหน เราจะต้องเข้าใจกันก่อนสองกฎเกณฑ์ว่าเงินเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสองเรื่องมันก็คือกฎเกณฑ์ภายในกับภายนอกภายในก็คือความคิดความเชื่อความรู้สึกอารมณ์ที่เรารู้สึกถึงเงินอันนี้คือสิ่งที่เราพูดกันไปเมื่อตอนต้นๆ อี พี สิ่งที่สองอะค่ะกฎเกณฑ์ที่สองก็คือกฎเกณฑ์ภายนอกก็คือเรื่องของความรู้ทางธุรกิจเรื่องของการบริหารเงินเรื่องของการกลยุทธ์การลงทุนฟังดูเป็นเรื่องแบบโอ้ยเรื่องปวดหัวนะคะเรื่องไกลตัวแต่เรื่องนั้นนะก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าหลังจากเราปรับความเชื่อความคิดทางเรื่องเงินของเราเนี่ยเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายแล้วเนี่ยหลังนอกจากนั้นเนี่ยเราจะได้ก้าวไปสู่การเรียนรู้ในเรื่องของปัจจัยภายนอกเพื่อที่จะจัดการกับเงินให้ได้แล้วก็ให้อยู่มือเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ อี พี นี้นะคะเราก็ต้องแบบว่ามีการบ้านกลับไปให้ท่านผู้ฟังนะคะทุกๆคนว่าเนี่ยเราจะต้องตั้ง mindset ก่อนวันนี้ว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายทางการเงินแบบไหนเราอยากจะรวยเท่าไหร่เราอยากจะมีเงินล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านเราตั้งเป้าหมายให้ในตัวเองให้ชัดเจนก่อน แล้วหลังจากนั้นเมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เราก็สร้างความเชื่อ ในจิตใจให้ได้ว่าเราอ่ะสามารถก้าวไปถึงจุดนั้นได้อันนี้คือปัจจัยแรกที่สำคัญแล้วหลังจากนั้นใน อี พี ถัดไปเนี่ยเรามาเริ่มหาความรู้ในเรื่องของกฎเกณฑ์ภายนอกเพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะรักษาเงินที่เราเนี่ยเอ่อตั้งใจจะเก็บมันไว้เพื่อจะสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะ